วันนี้มาเยี่ยมหลวงพี่มะเหมี่ยวที่วัดพระนอนนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเดี๋ยวพี่ตั้มจะพาไปไหว้พระทำวัดใช่ไหมคะพี่ตั้ม
ใช่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ
ไป ทำวัดเย็นกันนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ
ฉันเองก็งง ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย ถามคนที่เคย เขาว่ามันคือความรัก พบกันไม่นาน แล้วเราก็ห่างหายกันสักพัก หันไปทางไหน ก็เห็นหน้าเธอคนเดียว ยิ่งดึกยิ่งเหงา จะกี่โมงก็ยังไม่นอน เมื่อมีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ในใจ ถ้ามันคือความคิดถึง ฉันเองก็คงคิดถึง ถ้ามันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจ ถ้ามันคือรักจริงๆ ก็คงจะรักมากมายเพราะรอคนอยู่ไกลๆที่ย้อนมา มาหากัน
พยาธิธัมโมมิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จากร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จากร่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานา วินาภาโว เราจากพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลายกามสะโคมี เรามีกรรมเป็นของของตน กามทายาโต เราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น กามโยนี เรามีกรรมเป็นแดนเกิดกามพันธุ เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กามปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย
รอคนอยู่ไกลๆที่ย้อนมา บอกรักกัน